G Mounth.
โอ้ สวัสดีครับก็กลับมาสู่สู่ในช่วงที่สองนะครับในช่วง G Mounth นะครับ
วันนี้เราจะมาเมาส์กันเรื่องอะไรครับ
อ่ะ
เราจะมาพูดคุยกันเรื่องอะไรครับ
ก็เกี่ยวกับสปาวันนี้ก็จะเกี่ยวกับสปาแล้วก็การบำบัดต่างๆนะครับก็ซึ่ง
สปา เออหลายคนเข้าชอบเข้าสปานะ พี่นนท์ชอบเข้าไหม
อ่ะ
ชอบมาก
ทำไมอะทำไมถึงชอบเข้าสปา
ชอบให้ผู้ชายนวด
ไปนู่น อ่า
เออ นวดแบบไหนมันมีมีนวดมีนาบมี <laughs> body massage มี
มีนวดแผนโบราณ
ครับผม
กดจุดแบบไหน
เนื่องจากว่าเป็นนักกีฬาไงครับก็เลยแบบว่ามันจะมีการแบบว่า
เออเออ
เส้นยึดอย่างเงี้ยเหรอ
เส้นนู่นนี่บ่อยปวดเมื่อยบ่อยก็ชอบให้ผู้ชายมือหนัก
กล้ามเนื้อกล้ามเนื้อ
อ่า
อืม
ๆไม่ใช่ผู้หญิงมือเบาๆพอนวดไปนวดมาก็จะสักพักหนึ่งก็จะให้เขาเหยียบละ
เท้าด้วยไหม เท้า อ๋อ
เพราะว่าชอบแรง
อืมชอบความรุนแรงเออ
อ๋อครับ ชอบความรุนแรง คือผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับก็คิดว่าเอ๊ะผู้ชายสามารถทำสปาได้หรือไม่อะไรเงี้ยเข้าสปาได้หรือเปล่า
ๆทำได้
มันผิดหรือเปล่าหรือว่า
เออเดี๋ยวนี้มันเข้าเยอะละอืม
ใช่หรือว่า ทำได้เฉพาะผู้หญิงอย่างเดียวอะไรเงี้ยครับอันนี้วันวันนี้รายการทางเจียทาวนะครับก็จะมาค้นแคะแกะเกาข้อมูลเกี่ยวกับสปาต่างๆอะไรเงี้ย ครับพี่นนท์เข้าสปากันบ่อยไหมครับนนท์ต้อม
พี่เข้าบ่อยเพราะว่าพี่ชอบ อบไอ้น้ำ
เอาไว้น้ำ <laughs> เอาไว้น้ำผมเหรอครับ
อันนั้นซาวน่าหรือเปล่า
ไม่รู้ไหมว่าซาวน่าอะไรอย่างเงี้ยแบบมันมันทำให้แบบว่าเหงื่อของเหงื่อ
อ๋อซาวอ๋อ steam
ขับของเสีย
สารพิษออก
อ่ะ
ใช่ไหม
มา
ครับผม
เออ
ออกมาทางทางผิวหนังเนี่ยมันเป็นอะไรที่ขับถ่ายออกมาก็ไม่ค่อยได้
ครับแล้วคุณต้อมมาทำสปาบ้างไหม
เออ ไม่ค่อยมีโอกาส
แล้วแล้วเราหมายถึงผ่อนคลายความเครียดอะไรยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับ
จะอาจจะวิธีอื่นมากกว่าเพราะว่าจะเป็นคนที่แบบต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะว่าเคยมีโอกาสจะได้เปิดสปาแล้วก็ therapist จะต้องมา
วิธีอื่น ครับ อ่า
test กับเราโดยการมานวดมาอะไรเงี้ยแล้วพอคนมาแบบโดนตัวเราเราจะรู้สึกกลัวเจ็บอ่ะ
ครับผม อืม
เออมันเป็น
อืมไม่
นั่นน่ะ
อะไรไม่รู้เออเหมือนแบบ
มันไม่เหมือนกันเนาะ
ไม่อยากให้ให้ใครถูกเนื้อต้องตัว <laughs> ดูเล่นตัว
อ๋อขนาดนั้นเลย <laughs> ดูเล่นตัว
ไม่ไม่กลัวเจ็บกลัวเขากดจุดแล้วแบบ
อ่า
เส้นพลิกซึ่งสำคัญนะเออ
อ่าขนาดนั้น
อืม
อ่า
เลย
แล้วแจ็คล่ะครับ
ไม่ค่อยอะครับส่วนมากอันเนี้ยวันนี้ที่จะมาพูดถึงก็คือหมายถึงว่าเราสามารถทำสปาได้เองที่บ้านก็ได้ไม่ต้องไปไปไปออกไปนอกสปาหรืออะไรเงี้ยครับสามารถซื้ออุปกรณ์อุ้ยอุปกรณ์เลยนะหมายถึงว่าของที่จะใช้ในสปาเนี่ยครับ
เออ
ครับ
อืม
มาสามารถทำเองในบ้านได้อย่างเงี้ยครับ
ทำเองหรือว่าจะให้แฟนช่วยทำให้ก็ได้นะครับ
อ่าให้แฟนช่วยทำก็ได้ใช่ครับใช่ครับ
เป็นกิจกรรมร่วมกันระหว่าง
กิจกรรมยามว่าง
เป็นกิจกรรมร่วมกัน
คู่รักครอบครัวได้ด้วย
สมัครสมานการ
ใช่ใช่
เพราะว่า
มากขึ้นนะครับ
เขาบอกว่าจริงๆสปาเนี่ยคือการที่ทำเอ่อให้เราบำบัด
ใช่ครับ
ด้วยกลิ่นด้วยผลิตภัณฑ์ต่างๆที่ทำให้เราเอ่ออารมณ์ดีขึ้นจิตใจดีขึ้นนั่นเองนะครับ
ใช่ อ่ะใช่ครับ
ครับผม
เพราะว่าสปาเนี่ยจริงๆแล้วมันย่อมาจากอะไรนะคุณจักร
อ่าย่อมาจาก Sanus per Aqua นะครับซึ่งมาต้นต้นภาษาเนี่ยมาจากภาษาละตินนะครับ
อืม
ซึ่งแปลว่าสปาเนี่ยหมายถึงเอ่อการบำบัดด้วยน้ำแต่ว่า
อืม
ในสปายุคใหม่นะครับมีการผสมผสานศาสตร์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเอ่อการออกกำลังกายนะครับ
อืม อืม
การทานอาหารเพื่อสุขภาพครับแล้วก็ส่วนของโยคะสมาธิหลายๆอย่างซึ่งมีมากมายนอกเหนือจากนี้อีกด้วยนะครับอ่าโยคะเลย
อยู่ครับ
เออเรียก
โยโยเอ่อแล้วมีโยคับไหม
เออ
มีโยคะแล้วมีโยครับ
โยคะ
มีแต่โยฮะ
โยครับ โยฮะ
โยคะ
<laughs> โย
โย
<laughs>
ฮะ
ฮะ
เออ
ใช่อันนี้หัวใจของสปามีอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับก็คือหัวใจของสปาก็คือเป็นการผ่อนคลายใช่ไหมครับก็มีประกอบด้วย
เนาะ
ผ่อนคลายร่างกายจิตใจผ่อนคลายเอ่อจากรูปรสกลิ่นเสียงอะครับ
อืม
อืม
เออ
เพราะฉะนั้นนอกจากในเรื่องของเอ่อกิจกรรมที่ว่าเราก็ยังมีผลิตภัณฑ์ที่จะมาช่วยทำให้อารมณ์ต่างๆเราเปลี่ยนไปด้วยนะครับ
ใช่ อืม ใช่ สามารถซื้อไปใช้ทำเองได้ที่บ้านให้คู่รักทำให้นะครับ
ใช่เพราะว่า แต่ละกลุ่มผลิตภัณฑ์เรามีอะไรบ้างครับ
กลุ่มผลิตภัณฑ์นะครับก็จะมีมีเริ่มจากน้ำมันนวดตัวอันนี้ก็ก็
อ่า
ครับผม
แบบเวลานวดก็คือใช่ครับ
เนี่ยอันนี้จากภาพที่เห็นไหมครับว่าจะเป็นกลุ่มน้ำมันนวดตัวนะครับ
บำบัด ครับผมแล้วก็จะมีเจลอาบน้ำนะครับ
อ่า
มีครีมอาบน้ำนะครับที่สามารถแบบทำสปากันได้เองที่บ้าน
ภาพขึ้นได้เรื่อยๆเลยนะครับเพราะว่ามีเจลหลายๆกลิ่นเพราะต้องบอกว่าแต่ละกลิ่นก็ให้อารมณ์ที่แตกต่างให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างนะครับ
ครับผม ใช่ครับ แตกต่างกันไป อ่าฮะ
นอกจากเจลอาบน้ำแล้วก็จะมี
ก็มีโลชั่นบำรุงผิวนะครับ
ครีมอาบน้ำนะครับแล้วก็มีเอ่อโลชั่นบำรุงผิวนะ
อ่าฮะครับผม
มีเกลือสปาก็มี
ครับ อ่า
เกลือขัดผิวแชมพูครีมนวดผมแบบสปา
เออ ใครจะรู้ว่าอย่างพวกเอ่อโลชั่นครีมอาบน้ำพวกนี้ก็เป็นสปาคำว่าสปาเมื่อกี้นี่เราบอกว่ามันเป็นเรื่องของการบำบัด
ใช่ครับ บัดอันนี้บำบัดด้วยกลิ่นก็ได้ถูกไหมครับ
เออ ทำให้เรารู้สึกกระปรี้กระเปร่าสดชื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยแต่ละกลิ่นเขาก็จะช่วย
ครับ ใช่ ช่วยครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโลชั่นครีมอาบน้ำแชมพูในขณะที่เราใช้เนี่ยเราก็จะเกิดอารมณ์ที่แตกต่างไปเ
ครับผม
อ่ะอันนี้ถามคุณนนท์ว่าสมมติว่าเราทำงานมันเหนื่อยๆหนักๆเงี้ย
ออ
พอมันเครียดอ่ะ
ครับ
รู้ไหมว่ากลิ่นประประเภทไหนอะไรเงี้ยคุณต้อมรู้ไหมว่ากลิ่นประเภทไหนที่แบบว่าจะช่วยผ่อนคลายความเครียดได้อ่ะกลิ่นอะไรลองนึกดู
ก็อย่างที่เคยได้ยินน่าจะเป็นพวกลาเวนเดอร์
ลาเวนเดอร์อ่ะถูกต้องลาเวนเดอร์ใช่ครับ
เออ มีมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
อ่าแล้วถ้าเกิดว่าอยากสดชื่นกระปรี้กระเปร่ารู้สึกวันนี้แบบว่าโอ้โห blue day แบบวันนี้มีแต่สิ่งไม่ดีทั้งนั้นเลยอะไรเงี้ย
ของ <coughs> ก็จะมีพวก refreshing ครับ refreshing ประมาณประมาณว่า
กลิ่นประมาณไหนอ่ะ
เอ่อให้กระปรี้กระเปร่ารู้สึกกระปรี้กระเปร่า
กลิ่นอะไร
ให้รู้สึกสดชื่น
กลิ่นรักแร้อย่างเงี้ยเหรอ
ของของไอ อาร์ Beautina นี่ที่ดีอย่างหนึ่งคือมันจะไม่ใช่แค่ลาเวนเดอร์
อ่าอ่าเป็นไง
ครับผม
หรือว่ากลิ่นกุหลาบหรือว่ากลิ่นดอกไม้หรือว่า
ครับผม
อ่าอ่า
กลิ่นพฤกษชาติแต่ว่ามันจะเป็นการผสมผสานออกมาเป็นกลิ่นของลาเวนเดอร์เอ้ยไม่ใช่อะไร
กลิ่นกลิ่นใหม่
refreshing sensual
อ่า
ๆอ๋อครับ
แล้วก็ relaxing ครับประมาณว่าสาม
อ่า
อ๋อ
กลิ่นนี้
บำบัด
เพราะว่าแต่ละแต่ละอย่าง
ใช่ครับ
relaxing ก็จะทำให้รู้สึกผ่อนคลายเมื่อคุณใช้
ผ่อนคลาย
ใช่
ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มที่เป็นเรียกว่าอ่า relaxing อย่างเช่นมันก็จะมีเป็นเซตเนาะมีตั้งแต่ครีมนวดโลชั่นต่างๆกลุ่มนี้ก็ช่วยให้รู้สึกผ่อนคลายสำหรับคนที่เอ่อทำงานมาเรียกว่าเหนื่อยมาทั้งวันละ
ครับผม ครับ
ครับ
อยากจะผ่อนคลายเราก็ใช้ผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้แต่สมมติวันนี้อ่าอยากจะอาบน้ำแล้วอยากจะไปปาร์ตี้ต่อ
ใช่ครับ
อ่า
กระปรี้กระเปร่า
เราก็อาจจะเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เอ่อ
ใช่ครับ
refreshing
Refreshing
refreshing พวกนี้ก็อาจจะประกอบไปด้วยพวกเอ่อกลิ่นส้มมะนาว
ครับผม
ครับผม
ต่างๆทำให้รู้สึกสดชื่นมากยิ่ง
ครับผม
ยูคา
แล้ว
ขึ้น
ลิปตัสอย่างเงี้ย
แล้วก็กลิ่น
เออ
sensual นี่จะเป็นกลิ่นที่ประมาณว่า ทำให้ความสัมพันธ์ ของเราสองเรา
อ๋อ
อ๋อใช่ใช่อ่า
สามเราสี่อะไรแล้ว
อันนี้อาจจะหมายถึงว่า
อ่าอ่า
แต่
จะมีกิจกรรมกับแฟนเราก็ไปอาบน้ำด้วยกลิ่น
ให้ แนบแน่นขึ้นประมาณว่ากลิ่น
ด้วยกลิ่นพวก
พวกนี้
เซ็กซี่เซ็กซี่นะ
นี้อะไร
เออ
ครับผมครับ
เงี้ยครับ เช่นพวกกลิ่นกุหลาบมะลิหรือว่ากระดังงาอย่างเงี้ยครับสมมติว่าก่อนก่อนที่จะอาบน้ำก่อนจะขึ้นเตียงอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นกลิ่นพวกกุหลาบกระดังงามะลิอย่างเงี้ยครับจะทำให้โอ้โหคู่รักได้กลิ่นนี้แล้วรู้สึกว่าโอ้โหอะ
เออ
ก็เป็น burn burner
ความรักอาจจะเล่าใช่เล่าร้อนอ่าอาจจะเป็น
น้ำมันหอมระเหยมันก็หยดหยดสักนิดนึงไออาร์บิจิน่าก็มีขายนะครับเยอะแยะมาก
โลชั่นก็ได้
เออ
ใช่ครับ
เลย
เรามีนอกจากเมื่อกี้ที่บอกว่ามีทั้งเจลอาบน้ำโลชั่นครีมอาบน้ำแล้วก็จะมีน้ำมันหอมระเหย
ใช่
ครับ
ซึ่งเวลาใช้เราก็
อืม
อาจจะใช้สามารถเป็น base รวมกับพวกโลชั่นในการนวด
ครับ
massage ต่างๆด้วย
อืม
แล้วก็ใช้อ่าหยดจุดเหมือนแบบเขาเรียกอะไรที่ burn กลิ่นนะ
burner burner ครับ
เออ
ครับผม
พวกนี้บางคนเคยเคยเข้าไปในในห้องเพื่อนหรือบ้านเพื่อน
จุด ครับ
เข้าไปแล้วได้กลิ่นที่มันหอมมันก็รู้สึกว่าเอ้ยเขามีเสน่ห์นะ
โอ้ย ห้องสะอาดดู
ทำให้ห้องดู
แลดูแล
แบบ
ดี
ตัวเองดี
เออ
เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่ง
พอเข้าไปแล้วไม่อยากกลับเลยอยากนอนที่นั่นเลย
อ่ะแล้วคิดดูสมมติเปิดเข้าห้องไป โอ้นอกจากจะ
<laughs> ขอนอนด้วยนะ
สกปรกเหม็นเน่ากลิ่นแบบว่า
แล้วกลิ่นยัง
กลิ่น smell อ่ะแบบว่า
เออ
อาซูจูอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยจริงๆมันมีผลนะ
<laughs>
กลิ่นคาวอ่ะ
กลิ่นกลิ่นมีผลมากนะ เปิดเข้าไปกลิ่นแบบเอออ๋อ
นี่
กลิ่นเอ้ย
นี่เพื่อนๆครับที่แบบว่ามีเพื่อนๆทักนะครับที่
เออ
ครับ
แบบว่าเพื่อนเปิดเข้าไปมึง smelly มาก
เออมันมันทำมันทำให้สามารถหมดอารมณ์ทางเพศได้นะ
กลิ่นคาวแบบว่าน้ำกามอ๋อ แสดงถึงความซกมกนะท่านผู้ชมช่วยซื้อ
เออ
ไอ อาร์ บี จี น่าไปดับกลิ่นคาวด้วย
จะเป็นน้ำมันหอมอโรมาก็ได้ไปจุกกับ
เออ
burner อะไรเงี้ยได้
อ๋อ
ยังบอกว่าสปาสามารถทำด้วยตัวเองที่บ้านได้นะครับ
เออ
เป็นเกย์ห้ามซกมกนะท่านผู้
ทำเองใช่ครับ
เออเออเขาบอกว่าต้องดูแลตัวเองรายการของเราเราบอกแล้วคอนเซปต์คือเป็น
ชมมันอุบาท
ครับ
อ่า metro
เป็น
ไม่โดดูแลตัว
นะครับ
metrosexual
เองครับ
เออก็คือผู้ชายที่รักสุขภาพดูแลตัวเองรักสะอาดออกกำลังกายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเลือกผลิตภัณฑ์ที่ดีใน
<laughs> ครับ ครับผม
ใช่
การดูแลตัวเองนะครับ
ครับผม
เราต้องแยกนะครับรักสะอาดรักความงามกับรักความเป็นผู้ชายหรือว่ารักผู้ชายเยอะๆเนี่ย
ครับผม
เออ
เราผสมผสานกันให้
รักผู้ชายอ่า
เออเออให้ลงตัวนะ
ให้ดูลงตัวนะครับไม่ใช่อีนี้ก็บ้าผู้ชายมากเลยอีนี้ก็บ้าสำอาง
โอ้ยจะบอกมีเพื่อนคนหนึ่งใช้ครีมเปลืองมาก
บ้าสปาไปมาเลย อืม
คือซื้อมาเขาเรียกว่าสองคนนั้นนิสัยไม่เหมือนกันซื้อครีมพร้อมกัน
อืม
ครับ
คนหนึ่งใช้ได้สามเดือนคนหนึ่งใช้ได้เดือนเดียว
อืม อุ้ย
คือบางคนก็โปะเยอะไงเออบอก
โปะไปเลยใช้เยอะเลย
โหเยอะ
เทคนิคการใช้ครีมนะว่าจริงๆแล้วใช้เขาเรียกว่าปริมาณพอดีเพราะว่าผิวหนังเนี่ยความสามารถในการรับผลิตภัณฑ์หรือครีม
ใช่ครับ
ครับ
สารสกัดต่างๆเนี่ยมันมีอยู่เอ่อปริมาณจำกัดก็ใช้เรียกว่าทุกอย่างจริงในโลกนี้ล้วนแล้วแต่ความ
ครับ
พอเหมาะพอควร
พอดีเท่านั้นใช่
ใช่
พอดี
เออแต่ว่าเราก็เลือกผลิตภัณฑ์อย่างที่บอกว่าการ therapist หรือว่าการบำบัดด้วยกลิ่นเนี่ยมันช่วยให้อารมณ์เราเปลี่ยนแปลงนะครับ
ใช่ครับ มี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 หลายแบบนะครับหมายถึงว่าการไอ้พวกสปาเนี่ยครับเป็นการผ่อนคลายใช่ไหมครับก็เริ่มบำบัดด้วยกลิ่นใช่ไหมแล้วก็มีบำบัดด้วยการนวด
อืม
ครับ
body massage
อืม
ผมครับ
นะครับแล้วก็กดจุดก็เหมือนกัน
อืม
ฝังเข็มรู้ไหมว่ามันมันคือเหมือนสปานะเป็นการผ่อนคลายเหมือนกัน
ใช่ใช่
ฝังเข็มตามจุดต่างๆ
อ่ะก็เป็นที่นิยมเหมือนกันนะ
คลายเส้นอ่ะ
อัน
ครับ
นิยม
นี้เขาดังมาจากทางจีนเลยเรื่องของการฝังเข็มต่างๆเนาะ
ทางจีนใช่ แต่
รู้ไหมครับว่าประเทศไทยเนี่ยกำลังจะเป็นจุดศูนย์รวมของแหล่งสปาของโลก
อืม
เยอะเยอะเยอะ
และอย่างน้อยเนี่ยเป็นในโซนเอเชียเนี่ยของเราก็เป็นอันดับหนึ่งอยู่นะครับอยากจะให้ท่านผู้ชมนะครับผมช่วยกันสนับสนุนธุรกิจสปาของเรานะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ในการที่จะ ส่งออก
ครับผม
ส่งออกผลิตภัณฑ์หรือ
อืม
ครับ
ว่าส่งออกแรงงาน เพราะว่าประเทศไทยนี่เป็นอันดับหนึ่งด้านการบริการสปามากๆ
อืม
ครับ
เลยนะครับ แล้วก็ต่างชาติให้ความสนใจอย่างแรง เรียกว่าอย่างแรง
เออเรียกว่าฝรั่งมาเนี่ยจะเห็นว่าสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็น อ่า อย่างเมื่อก่อนก่อนที่จะปิดอะไรนะ ลุมพินีหรืออะไรนะครับ สวนลุมไนท์พลาซ่าอ๋อมีเขาเรียกว่าหัตถเวชอ่ะ
อ่าสปาเยอะแยะเลย
ใช่
เป็นสุดยอดบริการของประเทศไทยที่มีชื่อเสียงต่างๆ
อ่า กดจุดนวดใช่หลายๆอย่าง
ครับผม
เนาะ
แล้วก็เนี่ยนะครับดีอย่างหนึ่งคือผลิตภัณฑ์
ครับผม
ไอ อาร์ เนี่ยนะครับท่านผู้ชมท่านไหนที่สนใจนะครับผมสามารถเอาไปขายส่ง
ใช่ครับเนี่ย
เออ
เอาไปขายส่ง
นอกจากใช้เอง นอกจากใช้เอง
นอกจากใช้เองเนี่ยท่านผู้ชมสามารถเป็นเป็นตัวแทนขายส่งได้เลยนะครับ ไปขายส่งร้านสปานะครับเพราะว่าสปาคือกลุ่มคนกลุ่มลูกค้าที่ใส่ใจแล้วก็ดูแลสุขภาพเป็นเลิศมาก
ใช่ครับ ครับ ครับ ครับ
คนเข้าสปาคือคนมีตังค์
อ่า
อืม
เพราะฉะนั้นจะไม่มาคิดเล็กคิดน้อยเรื่องอะไรเพนนี้ เพราะว่ามันเป็นสุขภาพมันเป็นสมุนไพรมันเป็นของไทย
ครับผม
แล้วอย่างนี้ไม่ใช้ ไอ อาร์ บี ที น่าได้ยังไงครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็สามารถสามารถซื้อซื้อไปทำเองได้ที่บ้านได้เหมือนกันนะ
เออก็
ใช่
อ่าใช่
เรียกว่านอกจากจะใช้เองนะครับ
ครับ
ยังสามารถทำเป็นธุรกิจได้ด้วย
ครับผม
ใช่
นะครับ ถ้าคุณแบบมีเพื่อนมีญาติหรือใครที่สนใจอยากจะเปิดธุรกิจหรือทำสปาอยู่แล้ว
ใช่
เราสามารถนำผลิตภัณฑ์กลุ่มของ
ครับ
ไออาร์
ของไออาร์
เซต เนี้ยไปนำเสนอได้เลย
ใช่ครับ
ครับผม
มีครบหมดเลยนะที่เรากล่าวไปหมดเนี่ย
เนาะ
ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันนวดตัวใช่ไหม burner
เออ
แล้วก็แชมพู
มีแชมพูโลชั่นโอ้โหแต่ละ
อ่า โลชั่นนะฮะ
ใช่
กลิ่นก็เรียกว่าหอมเราเคยได้มี
เกลือขัดผิว
ใช่
โอกาสได้ลองใช้ละ
ครับผมก็
ลองแล้วดีมากเลย
เออ
สำหรับท่านผู้ชมที่ทำงานอยู่ร้านสปานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเด็กนวดหรือเจ้าของร้านหรือลูกค้าเนี่ย
ครับผม
อืมอืมอืม
<laughs>
คุณเอาไปบอกเขาได้นะว่าเฮ้ยของไทย
ของไทยล้วน
เขาเรียกว่าเพิ่มเอ่ออัป
ๆใช่
เกรดการบริการได้ด้วยว่าใช้
ใช่การบริการด้วย
ใช่ใช่
สินค้าที่มีคุณภาพเออ
ผลิตภัณฑ์ของอะไรใช่ครับ
ใช่
แล้วก็
ก็เนี่ยแค่ไปตั้งขายอยู่เนี่ยสินค้ามันขายตัวมันเองได้เนี่ยอย่างเซตเนี้ยนะครับผม
ใช่ครับ
ร้อยยี่สิบบาทเป็นเซตมารุม
โอ้ยถูกมากอ่ะ
ถูก จริงเหรอ
ถูก ถูก ถูกอะไรขนาดนี้ถูก
ถูกเวอร์อะ
เออ
ถูกจะบ้าตาย
แล้วเขาบอกราคาสมาชิกนี่ลดอีกด้วย
ลองทาเลย
ใช่ครับผมก็เนี่ยเป็น
ถูกไหม เออ
แปลกดีนะ
travel set ครับสำหรับ
กลิ่นหอมมากกลิ่น
คนที่เดิน
เฮ้ย
หอมมาก
ทางไปต่างจังหวัด
เดี๋ยวก่อนอันนี้ที่ที่บีบนี่มันคือ shower cream
อ๋อเออ
แล้วงี้เราจะ
เดี๋ยวก็ต้องอาบน้ำโชว์กันตรงนี้
เรา ก็ต้องอาบน้ำโชว์ตรงนี้เลยแล้วกัน
นะแล้วถ้าใครสนใจพี่นนท์โทรไปได้ที่ไหนครับเนี่ย
ก็ศูนย์แปดหนึ่ง
กลิ่นหอมมากท่านผู้ชม
เก้าศูนย์ศูนย์ หกเก้าแปดสาม อีแจ็คสันเดี๋ยวเคลี้ยงด้วยขวดไออาร์บิติน่า
เออ เนาะใครสนใจนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หก เก้า แปด สาม แล้วก็อีกหมายเลขหนึ่งศูนย์แปด
ครับ
หก ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า นะครับสนใจ
ครับผม
ครับผม
ทั้งสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของผลิตภัณฑ์ เพราะนอกจาก
ครับ
ไอ อาร์ จะมีผลิตภัณฑ์ที่วันนี้เรานำเสนอในกลุ่มสปานะครับสำหรับ
ใช่ครับ
ครับผม
คนที่เอ่ออยากจะดูแลผิวพรรณเป็นพิเศษ อยากจะเอ่อทำให้จิตใจสภาพอารมณ์ของเรามันสดชื่น หรือว่าผ่อนคลายเราก็เลือกกลุ่มผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสมกับเรา
ใช่ครับ
ครับผม
นะครับ แล้วก็
สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์กันได้นะครับที่
อ่าฮะ
ดับเบิลยู ดับเบิลยูดับเบิลยู
ไปเว็บ
ดอท ไอ อาร์ แดช B B E A U T I N A dot com นะครับ ไอ อาร์ beautina dot com
อ่านว่าอะไรนะครับอ่านว่าอะไรครับ
ไออาร์ Beautina แต่
ไออาร์
อ่า
ว่าเราจะเรียกว่า ไอ อาร์ Beautina
ตีนาเออนะ
<laughs>
อย่าลืมโทรไปนะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ หก เก้า แปด สาม แล้วก็ศูนย์
ใช่ครับ
แปด หก ห้า ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า นะครับ สนใจจะสอบถามเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับ หรือคนที่สนใจอยากจะทำเป็นธุรกิจนะครับ หารายได้เสริมอะไรต่างๆก็เราจะมีเจ้าหน้าที่ในการให้ข้อมูลแล้วก็ความรู้ต่างๆนะ
ครับ อ๋อ ครับ ส่วนส่วนส่วนใครที่ชอบผ่อนคลายหรือการบำบัดประเภทเดียวกับผมนะก็คือประเภท sex therapy นะครับ
เออเออ
ก็สามารถใช้ผลิตภัณฑ์ ไอ อาร์ ได้เหมือนกัน
ควบคู่ไปด้วย
ว่าพูดไปด้วยก็คือน้ำมันอโรอโรมาเนี่ยจุดใส่
เออจะ
burner นะครับแล้วก็
ครับ
คอเคลียร์กันไปแล้วก็มีน้ำมันนวดอะไรเงี้ย
เออมันอาจจะทำให้เขาเรียกว่าเติมเต็มกิจกรรมเอิอ
ใช่ เติมเต็มความรักให้ก จกรรมในการ
อืม
มันดูสมบูรณ์มากขึ้นนะ
ร่วมรักนะ
ก็
อ่ะรัก
ใช่
คิดดูอ่ะสมมุติแบบมีมีอะไรกันอยู่
รักกัน
มัน
แล้วกลิ่นแบบเหม็นเหม็นมาอย่างเงี้ย
<laughs>
สิ่งนั้นมัน
มันอาจจะทำให้ ฝ่อได้นะ
เออ
หรืออาจจะหยุดก่อนนะพักบ้างอะไรบ้างนะ
ใช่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  คือ sex therapy ก็ต้องใช้ผลิตภัณฑ์
เพราะฉะนั้น กลิ่นหอมนี่มันช่วยทำให้อ่าอะไรอะไรมันราบรื่นขึ้นเนาะ
ครับผม
เอาละครับ แล้วก็สำหรับในช่วงนี้นะครับ
โอเค
ก็เรียกว่าต้องขอบคุณสำหรับ ไอ อาร์ บี ทู น่า นะครับสนับ
ใช่ครับ
ครับตรงนี้เป็นแค่เพียงส่วนส่วนหนึ่งเล็กๆนะครับของ
สนับสนุน อ่า
อาร์บี
ครับผม
จีน่าของผลิตภัณฑ์สปาทั้งหมดนะครับที่ยกมาในวันนี้ ไปดูกันได้นะครับที่สำนักงานใหญ่นะครับผมที่ที่ที่รังสิต
ครับหรือเว็บไซต์ อ่า
อืม
ใกล้ๆเซียรังสิตเองครับบอกว่ามาจากนนท์อินทนินมีทีม
ครับผม
เออ
งานคอยช่วยต้อนรับอย่างดีนะครับผม
ครับผม
เรียกว่าผลิตภัณฑ์กว่า
หรือ
หนึ่งพันห้าร้อย ชนิด
โอ้โหเยอะมากอะ
แล้วของเขาเขาบอกแล้วว่าเป็นโรงงาน
ใช่ข้างล่างเป็น shopping mall เลยนะ
พูดง่ายๆว่า top to toe เลยใช่ไหมผลิตภัณฑ์ของ ไออาร์เนี่ย
หัวจรดเท้านอกจรดใน
ถูกต้องเออมีใช้ทุกอย่างลองไปดูได้นะครับที่
อ่า
ไอ อาร์ บี ทู น่า หรือโทรตามหมายเลข
ครับผม
ครับผม
โทรศัพท์ที่ขึ้นหน้าจอนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะกลับมากับช่วง
ครับ
G Club Sunday นะครับ
ครับผม
อ๋อ
กับประเด็นที่ว่า
วันนี้
เป็นแฟนกันจำเป็นไหมครับที่ต้องอยู่ด้วยกัน
จำเป็นไหม
มีแข
เออ
จำเป็นไหมพี่
กรับเชิญด้วย
แน่นอน
ไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันแต่จำเป็นต้องนอนด้วยกัน
อ่า
เออเอาแล้วถ้าไม่อยู่ด้วยกันแล้วจะนอนกับใครอ่ะ
งั้นขอมีกิ๊ก
เออ อันนี้เดี๋ยวมาคุยกันในช่วงหน้านะครับท่านผู้ชมสามารถโทรเข้ามาร่วมสนุกกับเรานะครับ
จำเป็นหรือไม่จำเป็น ครับผม
ที่ ศูนย์ สอง เก้า สาม สี่ เก้า เจ็ด เก้า ห้า ถึง หกนะครับ
ครับ
เดี๋ยวอีกสักครู่มาพบกันพร้อมแขกรับเชิญพิเศษของเราด้วยนะครับ
ครับผม